สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ
ตาหนักเท่าไหร่
ตอนนี้พี่ขวัญ
ตาลอย
<laughs> พี่ขวัญมาถึงจุดชั่งน้ำหนักแล้วค่ะจุดแรกแล้วเรามารอดูนะครับ ขวัญเมืองนะคะเชือกนั้นก็ขวัญเมืองเหมือนกันเห็นไหม ขวัญเมืองมาเจอขวัญเมือง เมืองหนึ่งเมืองสอง
ขวัญเมืองเล็กกับขวัญเมืองใหญ่
เออ
เอาลงได้เลยตะลอย
ตามไป
อ่าน้ำอ้อยน้ำอ้อยมาแล้วคุณ
จ้าแป๊บเด้อใจเย็นใจเย็น
อืม ได้ <laughs> ส่งเลย อ่านี่เอา พี่ขวัญขึ้นชั่งน้ำหนักไปขึ้นไปพี่ขวัญ อย่าตะสั่งบ่ล่ะ รอเดี๋ยวรอลุ้นน้ำหนักพี่ขวัญนะคะทุกท่านปีนี้จะหนักเท่าไหร่ เออนั่นแหละน้ำอ้อยมาพอดี ไปเร็วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอีก อีก ปึ๊บ อ้าวนิ่ง ปึ๊บเนี่ยช้างรีโมทนะครับ
สามหก หนึ่งศูนย์
สามหกหนึ่งศูนย์ สามหกหนึ่งศูนย์นะคะน้ำหนักพี่ขวัญ สามหกหนึ่งศูนย์ จ้าเดี๋ยวรอน้ำอ้อยเลยเออน้ำอ้อยมาแล้วเดี๋ยวรอบัตรประชาชนควานด้วย
ไว้ว่าละติ
นี่
ไป
นี่มาหอดแล้ว
ฮอดดีละติ
แฟน น้ำอ้อยมาพอดีเลยค่ะโอ้โหโอ้โหเดินมาเดียวๆเลยครับ สาวสวยแห่งซุ้มน้ำเงิน สวยที่สุดเทสบัตรประชาชนนะ สามหกหนึ่งศูนย์ เลขที่ออกของพี่ขวัญนะคะเราดูน้ำอ้อยนะคะ โอ้น้ำอ้อยก็ไม่กลัวแต่ช่างนะบางเชือกนี่ไม่กล้าขึ้นนะทุกท่าน
ตัวรูไม่ขึ้นครับตัวรู
ตูลู <laughs> โอตูลูไม่ขึ้นหรอก น้ำอ้อย สองสี่ห้าห้า
ผ่าน
ลบควาน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาควานออกนะเดี๋ยวเดี๋ยว ควานออก นิ่งนิ่งอ้อยนิ่ง ไม่นิ่งไม่นิ่งถอยถอยก่อนถอยก่อน
สอง สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
สอง สองสามเก้าศูนย์เก้าห้า
สองสามเก้าห้า อืม สองสามเก้าห้ายาย
โอ้นี่ดิ
เอา
สองสามเก้าห้า
เอาดึงออกเนี่ย
น้ำอ้อย ผมว่าเห็ดจังสีเนาะ
ออกแล้ว
ไปจงจุดที่สองตรงนี้ได้เลยค่ะ
อืมน้ำอ้อยสองสามเก้าห้านะคะอ่ะซุ้มเราวันนี้มาส่งเชือกก่อนบุญส่งมายัง บุญส่งยังมานะได้คนว่ามาได้อันโตที่ไปบ้านเด้เฮ็ดจะได
เอาไป โอติไปบ้านเอาไว้นี่
เอาไปนี่เออ
เดี๋ยวจังไปมาเอา
อืม
เดี๋ยวลงทีละคนก่อน
อันนี้ไปผุนเลยแมันบ่นี่
จ้า
จุดไหนต่อ จุดตรง
จุดที่สองจ้าไปหน้าค่ะ
ป้ายหน้าต่อไปนะคะ เออเออคอยถ่ายคลิป จ้าจ้าอันนี้จะถ่ายคลิปแค่ตรงนี้แหละแล้วค่อยกลับบ้าน เพราะว่าด้านในนี้เขาไม่ให้ไปถ่ายนะคะทุกท่านก็ให้ชมแต่บริเวณด้านนอกนะกันนะคะไปจุดที่สองกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้น้ำอ้อยเรามา มาอ่าวัดส่วนสูงแล้วนะคะ เท่าไหร่เนาะนี่ สองเมตรเท่าไหร่เนี่ย ประมาณสองเมตรสองสองเมตรสามนะคะ อืม สองเมตรสองเมตร สองเมตรนิดๆนะคะความสูงน้ำอ้อย อืมอันนี้มาถ่ายรูปนะคะ ความสูง <laughs> อ้อยอ้อยอ้อย ขาไปติอะไรขาอ้อย สองเมตรสามสิบ โอ้ได้สองเมตรสามสิบอยู่นะคะน้ำอ้อยสาวโอ้โตเป็นสาวแล้วปีนี้ โอ้ ลีกลีกลีกให้ขาใหญ่กันค่ะ
เออก็จะไปสู้เจได้
เอ้ยสู้เองไม่ได้ขาเองใหญ่กว่า
อ่ะเดี๋ยวขยับเข้าเฟรมอีกหน่อยมันล้น
มันตรงกลางตรงกลาง
เอาตรงกลาง อ่าโอเคหน้าตรง
อ่านี่นะคะก็จะประมาณนะชื่อน้ำอ้อยนะคะ
โอเคอ่ะหมุนซ้าย
เจ้าของคุณปูนะครับแต่ควาน ควานเทน
อ่ะเดินหน้าอีกนิดนึงเดินหน้าพอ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 อันนี้
เดินหน้าเดินหน้า นิ่งนิ่งนิ่งอ้อยนิ่งอ้าวนิ่งถ่ายรูปก่อนซ้ายขวาหน้าหลังนะคะทุกมุม
โอเคหันตูดมา
หันตูด จะเอาไปเกาะให้เขาหน่อยมันไม่อันนั้นนะ เออมันไม่ได้ภาพสักที <laughs> ต้องมีผู้ช่วยต้องมีผู้ช่วยเอา
เอานิ่ง เอาไปไหนน่ะนะไปไหน
เออนิ่งนิ่งแล้วไปละ อ่ะหันตูดหันตูดอ้อย
อยู่ด้านข้างเด้อ
เอาดันตูดไปดันตูดไปเออ อ่า
พอพอพอ
พอพอ เอออ่ะ
โอเคหันไปด้านขวา
ต้องมีผู้ช่วยค่ะต้องมีผู้ช่วยพลายสอนต้องผู้ช่วย
ถอยนิดนึงถอยพอพอเลยเลยแล้วโอ้โหไม่ใส่เกียร์เบรกไว้เลย
พอเออพอ ขยับ เออเออ เอาขยับนิดนึงเออพอ
พอนิ่ง
นี่ค่ะทุกเชือกต้องมาทำแบบนี้นะคะทุกท่านวัดส่วนสูง
อ่าโอเคมีตำหนิไหมคะ
ไม่มีน้ำอ้อยไม่มีตำหนิ อ่ะ พอวัดส่วนสูงเสร็จแล้วก็จะมาหาหมอตรงนี้อีกนะคะอีกจุดหนึ่งอ่ะ
ลำดับต่อไปพลายขวัญเมืองครับนายควานช้างนายสอนสิริทรัพย์มากครับ
ปาด ไปอะ ลำดับพ่อค้าช้าง <laughs> ดู อ่ะ ติดไอ้จันโมไปนี้เลย ไปอ้อยไปเดี๋ยวรอดูส่วนสูงพี่ขวัญนะคะ ถึงคิวไอ้หนุ่มตาหวาน พลายขวัญเมืองเดินอ้อมจากข้างนอก <laughs> ก็บอกว่าต้องเดินอ้อมจากข้างนอกมานะครับนนมีมีตากล้องถ่าย คนดังคนดังที่ไหนได้ ช้างหล่อช้างหล่อ ถึงสามไหมนี่ โอ้ ไม่ถึงสามนะคะไม่ถึงสามโอ้ยคอย ดูตัวเลขไกลๆแล้วมัน โอ้โหเกือบนะไปสอนไม่ใช่สามเลยว่าตรงหลังมันนะ แต่หัวพี่ขวัญจะต่ำหน่อย แต่หลังน่ะ หลังถึงอยู่ แต่หัวไม่ถึงนะคะ
เดี๋ยววัดส่วนสูงก่อน เทียบเทียบ scoreboard นี่เอาตรงนี้ฝั่ง
ไอ้ไปยืนชิดชิดเสาอ่ะ
ให้มัน
ถ้าหลังถ้าหลังจะถึงอยู่ถ้าหลังโอ้
อีกอีก ถอยไปหน่อย
สองเจ็ดเหมือนเดิมไหม
สองเจ็ดหรือสองแปด
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้าสองจุดเจ็ด
สองจุดเจ็ดห้าค่ะปีที่แล้วสองเจ็ด ขึ้นมาห้าขึ้นนิดนึง อืม อืมไปยกหัว คันยกหัวหัวเชิดเชิดก็สิสูงอยู่อันนี้หัวตกนะ
ตรงหลังมันสูงอยู่
<laughs> ใช่แต่หลังหลัง
เกือบสามเมตรนู่นเลย
หลังถึงสามอยู่หลังน่ะ
แต่ว่า
หัวไม่ถึงนะคะเขาเอาเกณฑ์หัวใช่ไหม
หัวไม่ถึงหัวมันใช่
เขาเอาเกณฑ์หัว <laughs> หัว
หัวต่ำถ้าหัวเชิดนี่ได้อยู่
หัวต่ำ ถ้าหัวเชิดเหมือนพี่ตูลูนี่จะได้อยู่นะคะ แต่พี่ขวัญนี่หัวต่ำแต่ถ้าหลังนี่ถึงอยู่หลังน่ะ
เออ เก็บอุปกรณ์
หลังถึงนะคะหลังส่วนสูงอยู่
สุดยอด
ไอ้เหี้ย
พอขาเนาะ
พ่อค้า
อันนี้แหละเอาให้เดินตรงไปก่อนนิดนึง
เดินเดินไปก่อนนิดนึงเออ
อ่าเดินตรงไปตรงไปอีกขยับหน้าเดินหน้าไป
ขยับหน้านิดนึง
อีกนิดนึง
มาพี่เออ
โอเคพ่อพ่อ
เอานิ่ง อืม
โอเคอ่ะมาหน้าตรง
หน้าหน้า
โชว์ความหล่อหน่อยวะ
อ่ะขวา action ขวานิ่ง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 
อ่านิ่ง ไม่ต้องยกงวงนะ
ไม่ต้องยกงวง
ไม่ต้องให้ยกหี
มันยกเองเนาะ
ลำดับถัดไปนะครับ พายขวัญเมือง นายนราศักดิ์บุญครองครับ
อืม
โอเคอ่ะหันไปทางซ้าย
เตรียมตัวเลยนะครับ
อ่าอ่า บินบินบินหันหันข้างๆนะครับอ้าว
โอเคพออยู่ตรงขาหน้านั่นแหละ หันตูดมา
ตูด โชว์ตูดหน่อยครับโชว์ตูดหน่อย
พอ
พอเอานิ่ง
อ่าพอนิ่ง
อืมเรียบร้อยนะคะ
โอเค ตำหนิตรง
ตำหนิขมับ ขมับตั้งแต่น้อยๆแต่ว่าโตขึ้นมันก็หายแล้วนะคะทุกท่าน ฮะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ